ลมหนาวเริ่มพัดมาเลยครับ เป็นลมหนาวแรก ในสวนของผมครับ บันทึกลมหนาวไว้ครับ วันนี้ เป็นวันที่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ จะสิ้นเดือนแล้วครับ จะเข้าสู่เดือนธันวาแล้วครับ ลมหนาวก็ ไม่รู้ว่ามาตามนัดหรือเปล่าครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นลมหนาวแบบเบาๆครับ ไม่ได้หนาวแบบเย็นเยือกเหมือนทางภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานครับ ที่เขาหนาวกันครับ แต่ว่า ก็ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความหนาวครับ สัมผัสได้ถึงความเย็นชื่นใจของหน้าหนาวครับ แค่นี้ก็ พอใจแล้วครับ ได้มองเห็นลมพัด ยอดไม้ ปลิวลู่เอ็นภายในสวนก็รู้สึกว่ามีความสุขครับ ถึงว่าจะไม่รุนแรงมากแต่ว่า ก็ทำให้เรา พอได้ชื่นใจครับว่าเราอยู่เมืองไทยเราได้สัมผัสถึง สามฤดูครับ มี หน้าร้อนหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวครับ ดอกกล้วยไม้ก็กำลัง สวยสดใสครับ บางทีเราทำสวน ทำไว้เพื่อพักผ่อน เราก็อยาก จะเข้าสู่หน้าหนาวครับ เพราะว่าหน้าหนาวมันเป็น หน้าที่ อากาศเย็นสบายครับ แล้วก็ไม่มีฝน แล้วก็ต้นไม้โดยเฉพาะดอกไม้ครับ มันจะเบ่งบานสวยงามครับ พื้นดินก็แห้งครับ เหมาะแก่การกางเต็นท์ครับ <laughs> เหมาะแก่การนั่งปิกนิกนั่งชมจันทร์ชมดาวในตอนกลางคืนครับ ก็อยู่ในหน้าหนาวนี่แหละครับ เป็นหน้าที่หลายๆคนใฝ่ฝันครับ ที่จะได้สัมผัสครับ ก็ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าครับ ผมรู้สึกว่าพอเข้าหน้าหนาว ต้นไม้ที่ปลูกในสวนมันจะสดชื่นแจ่มใสครับ ดอกใบก็สวยงามครับ ผักชีลาวยังสวยเลยครับ <laughs> ก็ต้องรีบเข้ามาชื่นชมความ สดชื่นความสดใสของต้นไม้ภายในสวนครับ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าวันข้างหน้า มันจะมีโรคภัยอะไรมา เบียดเบียนต้นไม้เราหรือเปล่าครับ เพราะว่า เราปลูกแบบ ไม่ใช้สารเคมีครับ ปลูกแบบ ธรรมชาติครับ มันก็เลยเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ บางทีสวยงามอยู่ดีๆ ตื่นเช้าขึ้นมาอีกวัน ใบหรือว่า ลูกของ ต้นไม้ที่เราปลูกมันก็โดนเชื้อราโดนแมลงกัดกินแล้วครับ ช่วงไหนที่กำลัง เบ่งบาน สวยงามเต็มที่ก็รีบเข้ามาเก็บเกี่ยวความรู้สึกที่ สดชื่นไว้ครับ นี่ครับพริก เมื่อไม่กี่วันผมถ่ายก็ยังยังเป็นลูกเล็กๆครับ ยังเป็นดอกอยู่นะครับ แต่วันนี้ ผ่านมา ไม่กี่วันครับ มันก็ อวดโชว์ ความสวยงามของลูกพริกครับที่ อวบอิ่มครับ ทั้งสองต้นเลยครับต้นนี้ก็ มีลูกครับ สวยงามครับ น่ากินครับ ดูแล้วเหมือน น่าจะหวานครับ แต่ว่าโดยธรรมชาติของพริก ก็คงไม่มีพริกที่ไหนมันจะหวานครับ มันก็คือ พริกมันก็ต้องเผ็ดครับ พริกหวานก็ หวานแต่ชื่อครับ มันไม่ได้หวานเจี๊ยบเหมือนกินกล้วยกิน องุ่นกินละมุดประมาณนี้ครับ มันก็จะมีความเผ็ดของมันอยู่ครับ ตรงนี้เป็นต้นอะโวคาโดครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น ต้นแครครับ มัน มันเกาะพิงอยู่ที่ต้นอะโวคาโดครับ กระถางอยู่ตรงนี้ครับ ข้างล่างนี่ครับ ต้นกล้าแตงโมครับ พูดอยู่เงียบๆครับ มีแมลงมา ดอมดมนะครับ แมลงตัวนี้น่าจะกัดกินใบครับ ถ้าหนาวไปเรื่อยๆก็คงจะดีครับ เพราะว่ามันเหมาะกับการปลูกกะหล่ำปลีครับ เพราะว่าผม ปลูกกะหล่ำปลีไว้ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าอากาศมันหนาว มันก็จะทำให้กะหล่ำปลีสวยแล้วก็ห่อ แต่ถ้ามันอากาศแปรปรวนร้อนมั่งหนาวมั่ง มันก็จะทำให้ ต้นกะหล่ำปลีไม่ไม่สวยงามครับ เพราะว่ากะหล่ำปลีเป็น พืชที่ชอบความหนาวเย็นครับ ส่วนมากเขาจะปลูกบนดอยครับ ต้นมะระต้นถั่วต้นบวบงูที่อยู่ตรงนี้ก็เริ่มจะโทรมแล้วครับ เพราะว่า ตามอายุไขครับ แต่ว่าก็ยังพอมีลูกออกมา มะระครับ ส่วนมากก็จะโดนหนอนเจาะครับ ก็ได้กินไม่กี่ลูกหรอกครับ แต่ว่า ก็ปลูกเพื่อความสุขความเพลิดเพลินของเราครับ การปลูกต้นไม้ปลูกผักทำสวนของผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับ ปลูกแค่ ได้กินได้ดูครับ ส่วนมากก็จะเน้นดูครับ ไม่ค่อยได้เน้นกินครับ เน้นหาความสุข เป็นอาหารทางทางใจทางตามากกว่าครับ ส่วนอาหารทางปากทางท้องก็ เป็นผลพลอยได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ การทำสวนของผมครับ ตรงนี้เป็น มะเขือเทศครับ มะเขือเทศนั่นแหละครับ บักเลน ผมได้ยินภาษาลาวครับ เขาเรียกว่าบักเลนครับ ก็คือมะเขือเทศ ตรงนี้เป็นมะเขือเทศ น่าจะเป็นมะเขือเทศฟักทองครับที่ ผมเอาเม็ดมันเพาะครับ แต่ว่าต้นแม่มันก็หมดสภาพไปแล้วครับ ลูกมันสวยครับ มันเป็นลูกเหมือนฟักทองครับ เวลาสุกก็จะออกสีแดงครับ สวยงามครับ ก็ปลูกไว้ดูครับ ถ้าเล็ดลอดจากการเจาะของนกก็เอามากินครับ เอาไปทำเป็น เป็นน้ำพริก เป็นแจ่วปลาร้ากินก็ได้ครับ มันจะเปรี้ยวๆครับ อร่อยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกครับ เพิ่งจะออกดอกมาครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้ครับ เป็นมะเขือเทศเชอรี่ แคระครับ เพราะแคระจริงๆครับ ต้นเล็กๆ มันมีอยู่หลายต้นครับ แต่ว่าเหลือรอดมาแค่ต้นเดียวครับ ก็สวยดีครับ ปลูกเพราะว่าต้นมันสวยครับ ไม่ได้หวังผลว่าจะต้องปลูกให้ได้กินลูกครับ ตอนนี้ก็มีลูกอยู่สองสามลูกครับ ลูกเล็กๆกลมๆน่ารักน่ารักครับ มันแคระครับ แคระสมชื่อครับ <laughs> เล็กๆครับ ท้องฟ้าในหน้าหนาวมันจะมีก้อนเมฆแบบนี้ครับ เป็นเหมือนเมฆฝนครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ น่าจะเป็นเมฆลมครับ สมัยผมเป็นเด็กที่ภาคอีสานเวลาหน้าหนาวท้องฟ้าก็จะมีเมฆประมาณนี้ครับ เป็น เป็นก้อนเป็นขยักขยักครับ เป็นคลื่นๆครับ ก็ถือว่าได้อารมณ์สวยงามไปอีกแบบครับ วันนี้ก็พามาชมสวนครับ มาดูสวนในตอนเช้าๆครับ ก่อนไปทำงานครับ ในสัมผัสลมหนาว ลมแรกที่พัดผ่านมาครับ นอนเมื่อคืนก็นึกว่าฝนตกครับ ลมมันพัดตึงๆๆครับ แต่ว่าพอเริ่มจะสายมันก็ลมก็เริ่มเบาลงครับ กลางคืนก็นอนสบายครับ มะม่วงก็ออกลูกเยอะครับ แต่ว่าหนอนก็เจาะเยอะครับ ร่วงเต็มพื้นครับ ตรงนี้ก็เป็นกล้วยไม้ครับ จะเป็นสีม่วงๆครับ เข้มๆครับ สวยงามดีครับ แต่ว่าก็ซุกอยู่ในในร่มเงาของต้น ต้นมะม่วง ตัวนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยครับ ก็ยังไม่ได้กินลูกครับ มีลูกแล้วครับ แต่ว่าพอมีลูกพอจะโตก็โดนแมงวันทองเจาะครับ แล้วก็โดนกระรอกกินครับ ก็ยังไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ครับว่าต้นมันยังไม่โต ก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็คงอีกหน่อยพอมีลูกเยอะๆก็จะมาห่อครับ ตอนนี้ดอกต้อยติ่งหรือว่าดอกเทพประทานพรในสวนของผมก็กำลังออกดอกครับ มีทั้งสีม่วงครับ แบบนี้ครับ สีชมพูแล้วก็มีสีขาว บริสุทธิ์แบบนี้ก็มีครับ ก็พยายามเก็บพันธุ์ไว้ครับ เพราะว่ายังไม่ได้หาที่ปลูกให้มันสวยงาม ก็เอามาซุกๆไว้ตามโคนต้นไม้ครับ เดี๋ยวรอเวลาหาที่เหมาะๆก็จะปลูกรวมๆกันครับ ให้มันมีหลากสีครับ จะได้ดูสวยงามครับ เพราะว่ามันเป็นพืชที่ปลูกง่ายครับ แต่ว่าถ้าเราจัดสถานที่ไม่ดีมันก็จะลามไปทั่วครับ ลามทุ่งครับ <laughs> พอลามแล้วก็เอาออกยากครับ มันก็จะมีไหลชอนชัยไปตามพื้นครับ ต้องจัดระเบียบจัดที่ให้ดีๆครับ ก่อนจะปลูกครับ ปลูกง่ายแต่ว่าตุยยากครับ พืชพวกนี้ครับ แต่ว่าดอกสวยครับ ไม่มีกลิ่นหอมหรอกครับ แต่ว่าอวดความสีสันความสวยงามแค่นั้นครับ ตรงนี้เป็นต้นกระบองเพชรที่กินได้ครับ ก็ไม่รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ แต่ว่าเรียกง่ายๆก็คือมิกกี้เมาส์ครับ เพราะว่ามันจะมีหูสองข้างครับ บางเขาเรียกใบหรือว่าอะไรครับ <laughs> บางใบครับจะมีหูเหมือนมิกกี้เมาส์ครับ แต่ของผมก็หูขาดๆแหว่งๆครับ เคยเอาไปกินแล้วครับ ตอนแรกนึกว่ากินไม่ได้ครับ แต่ว่าดูใน YouTube เขาบอกว่ากินได้ แต่ว่าต้องเป็นใบที่อ่อนๆยังอ่อนอยู่ครับ อันนี้ก็คือกินไม่ได้ครับ แก่มันจะมีเส้นใยเหนียวครับ ถ้ามันแก่ครับ ถ้าอ่อนๆยังเขียวอ่อนเพิ่งจะออกมาครับ มันก็จะกรอบๆครับ เปรี้ยวๆ กินกับพริกเกลือก็อร่อยครับ เขาบอกว่ามีประโยชน์เหมือนกันครับ ส่วนนี้ก็เป็นนกครับ <laughs> อันนี้คือราชินีดอกไม้ในสวนของผมเลยครับ เป็นดอกกุหลาบฟูมครับ กุหลาบ มันจะมีกลิ่นหอมครับ หอมสดชื่นมากครับ ตอนนี้มีดอกเดียวครับ สีชมพูสวยงามมากครับ แล้วก็เหลืออยู่ต้นเดียวครับที่รอดมาได้ครับ พอลมหนาวพัดมาก็สดชื่นครับ ดูแล้วก็อิ่มเอมใจครับ กลิ่นก็หอม สีก็สวยครับ ดอกกุหลาบครับ นี่ครับต้นแทรกอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้มะม่วงเบาของผมสวยงามมากครับ มีทั้งดอกมีทั้งลูกครับ ดอกก็สวยครับ ครับดอกดูใกล้ๆครับ เป็นช่อครับ สดชื่นมากครับ เวลาลมพัดมาครับ เข้ากับบรรยากาศครับ ครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ